ก่อนที่พระเจ้าจะนำนาเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะนามีอุปนิสัยที่ไม่ค่อยดีเยอะมากๆนิสัยความเห็นแก่ตัวก็ หนักพอสมควรเพราะว่านาก็เป็นคนหนึ่งที่พอเราคิดว่าเรามีความคิดที่ดีค่ะเราคิดว่าเรามีความคิดที่ถูกเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่แคร์ใครทั้งสิ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของนาในช่วงชีวิตที่นาคบกับอดีตสามีค่ะเราไม่สนใจว่า ชีวิตหลังแต่งงานเป็นยังไงก็ตัดสินใจคบเขาแล้วก็แต่งงานกับเขาค่ะแล้วก็หลังจากแต่งงานกันไปใช่ไหมคะเรา ปีแรกเราโอ้โหมันดีมากๆคือแบบทุกคนเห็นเราสองคนเข้ามามันเป็นภาพที่แบบว่าใครๆก็รู้สึกอิจฉาแล้วก็มองเข้ามาโอ้ยเหมาะสมกันมากเลยพอผ่านไป1ปีแล้วปีที่2เข้ามาเราเริ่มมีปัญหากันค่ะที่เกิดขึ้นคือนิสัยของนากับเขาอ่ะ มันทำให้เกิดปัญหา จนมาถึงวันที่ต้องแตกกันค่ะต้องแยกทางกันอยู่ในช่วงที่นาท้องพอดีค่ะเขาไม่สามารถทนอยู่ได้แล้วค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะไป สิ่งที่เขาทิ้งไว้ก็คือแค่กระดาษแผ่นเดียว แล้วบอกว่า โอเคในจดหมายนั้นก็บอกประมาณว่าเราไม่ไหวแล้วเราขอโทษ นาก็งงเลยก็คือมืดแปดด้านคือนาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยนะเหมือนคนแบบ เพราะว่านาไม่เคยสนใจความรู้สึกใครไงคะนาก็เลยไม่รู้ว่าเอาที่ผ่านมาเขาสะสมอะไรมาบ้างทำให้นารู้ว่าการแตกสลายมันเป็นยังไง เพราะว่านาไม่เคยแตกสลาย ในช่วงเวลาของการตั้งครรภ์นั้นนาพูดได้เลยว่านาเครียดสุดๆแล้วก็มันก็เลยทำให้ความเครียดมันสะสมแล้วมันลงไปถึงลูกเขาจะร้องไห้ตลอดคือร้องไห้ตลอดนะก็จะเหนื่อยมากในการดูแลเขาเกิดมาเขาไม่ได้รู้สีรู้สาอะไรเลยแต่เขาจะต้องมาเครียด กับเราไปด้วยแค่เพราะว่าเราเครียดแล้วมันไปถึงเขามันกระทบเขาค่ะพระเจ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับนา พระเจ้าได้เสริมกำลังนาแล้วก็ช่วยนานาเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมาจากคำอธิษฐานของคุณแม่แล้วบอกพระเจ้านำนามาในองค์กรคริสเตียนแห่งนี้นะคะนั่นแหละค่ะคือจุดเปลี่ยนทั้งหมดในชีวิตของนา และองค์กรแห่งนั้นแหละค่ะที่ทำให้นาได้ตาสว่างและเห็นว่าที่ผ่านมาชีวิตของนาเป็นยังไงนาเป็นคนยังไงแล้วนาต้องแก้ไขอะไร แล้วพอนามารู้จักกับพระเจ้าจริงๆอะค่ะ นารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยเวลาที่พระเจ้าลิดเราออกมันเจ็บปวดมากแต่พอเรายอมให้พระเจ้าลิดเราออกอะเราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่สิ่งนั้นมันสวยงามมันดีมากๆก็คือนาไม่อยากจะเชื่อว่า การที่เรารักคนอื่นนะที่รักคนอื่นด้วยหัวใจจริงๆด้วยความจริงใจจริงๆเนี่ยมันได้รับความสุขขนาดนี้การเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกับการเป็นลูกที่ไม่มีคุณพ่อหรือไม่มีคุณแม่หรือว่ามีแค่คนใดคนหนึ่งเนี่ย มันขาดนะมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะพอนามีสันติสุขใช่ไหมคะแล้วก็ มันส่งผลไปถึงลูกชาย ลูกชายเห็นคุณแม่ยิ้มได้ลูกชายเห็นคุณแม่เล่นด้วยลูกชายก็มีความสุขลูกชายของน้ำไม่ได้รู้สึกขาดความรักสิ่งหนึ่งที่นายอยากจะบอกให้กับ ทุกคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะแล้วก็ทุกคนที่เคยได้ยินนามของพระเยซูแต่ยังสงสัยอยู่หรือว่า ยังไม่ได้เชื่อนะคะนาย จะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเมื่อไหร่ท่านถึงที่สุดแล้วไม่รู้จะยังไงต่อดีแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคน นายอยากจะเชิญชวนให้คุณเรียกนามนี้ค่ะก็คือพระเยซู